สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องรีวิวเอ้ยไม่ใช่ดิ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเล่นเกมตลอดกาล กี้พูดช่องผิดพูดอีกช่องหนึ่งขอโทษนะ ขอโทษอะไร วันนี้ผมขอจะ รีวิวข้างนอกแล้วกัน ดูสิ โอ้ คือมาก คือมากเลยอะ น่ากลัวมากเลย โอเคกลับมาเรื่องของเรานะท่านผู้ชม เมื่อกี้ ผมทะเลาะกับพี่อะครับแต่ก็ไม่อยากคุยอะ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะครับวันนี้ขอจะไม่มีหน้าแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ปิ้ว วันนี้ ก็จะมาเล่นเกมกัน อีกแล้ว กี้น้องเล่นเกม เดี๋ยวแป๊บนึง เล่นเกมนี้ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นหรือเปล่า ผมไม่เอาหน้ามาเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม เพราะว่า มันจะบังการแบบเห็นน่ะ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับผมจะเงียบ ไว้นะเพราะเดี๋ยวรบกวนชาวบ้านเขา ใครทำไว้ก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ โอ้ยน้ำผมเกือบตายแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย ผมเกือบผมเกือบตายแล้ว โอ้โอ้ผมไม่น่าขึ้นมาเลย โอ้โอ้ แข็งก่อนอ้า ผมจะตายแล้วครับท่านผู้ชม นี่ผมได้ดับเทพ โอ้โหผมได้แค่แปดสิบ โอ้ผมได้ยี่สิบบาท ได้หนึ่งร้อยบาท ได้สิบบาท มีคนแอบตะคุ่มตะคุ่มมา
ขอดูหน่อยดิ ถ่ายอะไรอ่ะยูทูบเหรอ น้องคิดว่าถ่ายยูทูบเบอร์
ก็ใช่ไง
หรอ
อืม
เราต้องไปถ่ายแบบตอนที่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย มันจะแบบ
โอเค
perfect
พี่มา <laughs> คุยหน่อยคุยหน่อย
อะไร
อ่าให้เล่นตาหนึ่ง
เล่นอะไร
เล่นเกม อืม
ตอนเล่นเกมเหรอเนี่ย
เฮ้ยได้แล้ว ได้อันนี้
อ๋อตอนใช้แอปเนี่ยเหรอ ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายอยู่
อ่ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้ไม่อยากพูดเลยนะ คืนนี้ผมผมก็คิดว่าน้องมาทำอะไรนะครับ คืออะไรวะ
เอาไว้ต่อ โอ้โหต่อขนาดนั้นจะไม่มีกำอูสลายเลยเนี่ย อู้ตายต้องดูหนังแป๊บหนึ่ง
ไม่โปเล่นอะไรเฮ้ยไม่ดูมาดิ
ถ่ายจริงๆเหรอวะ
ไอ้นี่เลย
พี่คิดว่าตอนทำอะไรนะเนี่ย
ไอ้เลยถ่ายรูป
ก็แอบถ่ายไปเถอะ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
พี่คิดว่าตอนทำอะไร
อะไรแบบนี้
แป๊บหนึ่ง
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวตอนไอแอบถ่ายตอนเนี่ย
พี่แอบถ่าย
อ่า
พี่จะเชื่อม
อ๋อมีคนร้องไห้ด้วย ใช่ไหมนี่ลูกลูกลูกร้องไห้เหรอ เขาเป็นไรโห
โอ้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม
ไหนเขาเป็นไรอ่ะ
เข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งโฆษณามา ผมอ่อนแล้วตอนนี้ผมอ่อนแล้วไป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 ก่อน กดที่เน็ตผมจะไม่ดี
ตายเลยตายเลย
เมื่อกี้พี่เล่นกาก <laughs> เมื่อกี้พี่ผมเล่นกากมากเลยอ๋อตายอีกแล้ว โอ้ผมก็กากโอ้ไม่น่าเลย ปึ๊บอุ้ยผมเกือบตกแล้วเกือบตาย ตอนนี้ผมมีน้ำแข็งเยอะมากแล้ว ไม่ต้องขี้หมูเอ้ย เอ้ย อ้าตายอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ทำไมทำไมผมตายบ่อยจัง
เตงจังไรว่ะ
เปลี่ยนเกมดีกว่า
ก็ว่าแล้ว
วันนี้มาดูวันนี้เล่นเกมทั้งดูแอป TikTok เลยนะกันนะ
ไอ้ฟ้าแต่ง
Big Sale คืออะไร
ครับท่านผู้ชม
ลาซาด้าสิบเอ็ดสิบเอ็ด รอนานไปปะลาซาด้าหกหกสิ
โอ้
ถูกที่สุดเร็วที่สุดในกลางปี
แอป Lazada
แจกโบนัสคนละ
เฮ้ยแม่ผมร้อนเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
ดูต่อไป อุ้ย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะน้องไม่ตกน้ำแต่น้องเหงื่อแตก
ผมจะเงียบนะครับ
ปล่อยให้น้องร้อนไม่ได้เดี๋ยวน้องจะช็อกนะคะ มีอย่างเราๆนะคะ ก็ต้องทำทุกวิถีทางค่ะ มาทำบ้านแอร์ให้น้องกัน น้ำแอร์มาแล้ว เฮ้ยไปนั่งกลมอะไรตรงนั้นนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนต้องมีนะคะ ก็คือเจ้านี่ค่ะโอ่งดิน ข้างบนก็จะเป็นที่ใส่น้ำขอยึดหลังคามาก่อนนะแม่หลังคาผมหายไป เอาคืนมา จริงๆเอาเป็นน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาน้ำเย็นที่ใส่น้ำเย็นเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก แอร์เสร็จแล้วครับมานอนเร็ว ตื่น เวลาเราใส่น้ำลงไปข้างบนนะคะ ไอเย็นของน้ำจะลงมาข้างล่าง เออเฟยสัมผัสได้ถึงอะไรเย็นๆไม่รู้ ทุกคนมันเข้าไปแล้ว เห็นไหม เฮ้ยแม่ผมร้อน
การบ้านข้อต่อไปพร้อมหรือยังไอ้น้องรัก พร้อมเสมอครับพี่โม ตั้งใจฟังโจทย์ดีๆนะ จัดมาเลยขอยากๆหน่อยนะพี่โม แม่มีเงินอยู่สามบาท โดนพ่อขโมยไปหนึ่งบาท คำถามคือ เงินแม่หายไปเท่าไหร่ แม่เหลือเงินสองบาทครับ นี่น้องไม่เข้าใจโจทย์เหรอ พี่โมนั่นแหละไม่เข้าใจโจทย์โง่แล้วยังจะมาสอนหนูอีก มึงฟังนะน้องรัก โจทย์มันถามว่าเงินหายไปกี่บาท ไม่ใช่เหลือกี่บาท อ๋อ หายไปสองบาทครับ
<laughs> โอ้ดู
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยคราวนี้รู้หรือยังว่าเงินแม่หายไปกี่บาท เหลืออยู่หนึ่งบาทครับ ข้อต่อไปเลยพี่โม วันนี้พอแค่นี้แหละไม่สอนละ แม่ครับพาน้องไปโรงพยาบาลหน่อยครับ น้องทำการบ้านแล้วร่วงตกเก้าอี้ครับ
จ่ายเดี๋ยวมึงจ่ายเดี๋ยวกูจ่าย กูจ่าย
แม่
จ่ายเดี๋ยวกูบาย
การบ้าน
ครูสอนภาษาคนนี้ชอบแอบหยิบอาหารของนักเรียนไปกิน หลังจากทานอาหารเสร็จก็ยังไม่รู้สึกพอ และเดินกลับไปที่ห้องนักเรียน เพื่อจะแย่งอาหารของนักเรียนคนอื่นต่อ แต่ว่ามาช้าไปนักเรียนกินกันจนหมดเกลี้ยงแล้วครูถอดแว่นด้วยความไม่เชื่อเขาหันไปเห็นสแตนลีย์ ที่กำลังกินของเหลือจากเพื่อนๆดังนั้นเขาจึงใส่ไฟทั้งหมดไปที่สแตนลีย์
ว่าเท่าไหร่แล้วพี่นิว
डिब्बा तो लाता नहीं अपना, दूसरों के डिब्बे चाटता है। तेरी वजह से मेरा हुआ आज खाना रह गया।
พอด่าสแตนลีย์เสร็จก็บอกนักเรียนทุกคนว่าพรุ่งนี้เขาจะมาใหม่
เสียงดังมากเลยครับท่านผู้ชม
สแตนลีย์ลดสายตาลงอย่างไร้เดียงสาและรู้สึกผิด วันต่อมาในช่วงพักกลางวันนั้น นักเรียนทุกคนเรียกสแตนลีย์มากินข้าวด้วยกัน แต่เขาเลือกที่จะไม่กินและเดินออกจากห้องเรียน เขาบอกกับเพื่อนๆว่าแม่ของเขาทำอาหารรออยู่ที่บ้าน พอสแตนลีย์ออกไปสักพักครูภาษาก็มาพอดี เขาก็เข้ามากินอาหารของนักเรียนทำให้นักเรียนตรงนั้นถึงกับกินข้าวไม่ลงเพราะครูกินมูมามอย่างมาก นักเรียนอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นทุกเที่ยงสแตนลีย์ก็ออกจากห้องเรียนไปที่อื่นทุกครั้ง พวกเพื่อนรู้สึกแปลกๆเลยส่งเพื่อนคนหนึ่งตามไปดู และพบว่าสแตนลีย์ไม่ได้กลับบ้าน แต่ไปยืนเหม่อลอยอยู่ข้างถนน เพื่อนของเขาเข้าใจแล้วว่าบ้านของสแตนลีย์ไม่ได้ทำอาหารรอเขา เพื่อนคนอื่นพอรู้เรื่องจึงถามสแตนลีย์ตรงๆ ว่าทำไมถึงไม่กินข้าวเที่ยง เขาทำหน้าเศร้า และบอกกับเพื่อนว่าพ่อแม่ของเขาไปทำงานที่เมืองเดลี ไม่มีใครทำอาหารให้กิน เพื่อนตัวอ้วนของเขาจึงตัดสินใจแบ่งอาหารให้เขาครึ่งหนึ่ง พวกเขาจึงวางแผนหาที่กินข้าวเที่ยงที่อื่น สแตนลีย์รู้สึกขอบคุณเพื่อนของเขา และเอาด้วยกับแผนนี้ พอพักเที่ยงทุกคนรีบพากันออกจากห้องเรียน พอครูภาษามาที่ห้องกลับไม่พบใครเลย เขาไม่มีทางเลือกเขาเลยไปขอแบ่งอาหารจากครูคนอื่น แต่อาหารของครูคนอื่นนั้นไม่อร่อยนักเทียบไม่ได้กับอาหารของเด็กอ้วน หลังจากนั้นในระหว่างที่สอนครูก็เอาแต่มองกองอาหารของเด็กอ้วน เขาเลยถามเด็กอ้วนว่ากินข้าวเที่ยงที่ไหน เด็กอ้วนเลยตอบว่ากินข้างล่างตึก พอพักกลางวันครูภาษาก็ไปข้างล่างตึกตามที่เด็กอ้วนบอก แต่เขากลับไม่เจอเด็กอ้วนเลย พอวันที่สองเด็กอ้วนก็บอกครูว่าไปกินที่สนามบอล ครูก็ไป แต่ก็ไม่เจอ ในระหว่างที่ครูตามหา พวกสแตนลีย์ก็กินข้าวอยู่บนห้องอย่างมีความสุข พวกเขาแอบดูครูภาษาที่กำลังตามหาพวกเขา แต่โชคร้ายเพราะโรงเรียนไม่ใหญ่มาก ในที่สุดครูก็หาพวกเขาจนเจอและด่านักเรียนทุกคน สแตนลีย์รู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนโดนด่าและขอโทษ เขาสั่งสแตนลีย์ว่าถ้าไม่มีปิ่นโตก็ไม่ต้องมาโรงเรียน ครูสอนภาษาคนนี้ชอบแอบหยิบอาหารของ
ลุงครับขอยืมบ้านหน่อยแล้วก็เอาหัวเนี่ยฟาดไปที่หน้าของลุงทำให้ลุงเนี่ยหลับเลย จากนั้นเอก็ได้ลากลุงไปเก็บ แล้วบีกับเอก็เข้ามาขอยืมบ้านของคุณลุง พวกเขาได้นำแมลงวันเข้ามาในบ้าน แล้วบีเนี่ยก็ได้ทำการผูกสกอตเทปไว้ที่ปีกครับหมุนๆเอาไว้มัดเอาไว้อยู่ตรงปีก เพื่อไม่ให้เจ้าแมลงวันสุดน่ารักเนี่ยมันบินหนีไปไหน จากนั้นเอเนี่ยก็ได้ลุงไปส่งไว้ที่อื่นนะครับเพื่อที่จะได้ยืมบ้านของลุงหน่อย แค่ขอยืมเท่านั้น ตัดกลับมาที่บีนะครับเขากำลังให้อาหารแมลงวันเลย แล้วก็ฝึกมันฝึกฝนเจ้าแมลงวันยักษ์โดยมีการเอาเชือกเนี่ยไปผูกไว้ตรงคอด้วยนะครับ แล้วก็เรียกให้แมลงวันตัวน้อยเนี่ยมาหาเขาเรียกมาเก็บของแม่เรียกได้ว่าเขาเลี้ยงกันเป็นหมาเลยทีเดียวเชียว แล้วเอเนี่ยมันก็กลับเข้ามาอยู่ในรถบ้านนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็กำลังทำอาหารอยู่ พร้อมกับดูบี ฝึกแมลงวันไปพลางๆ แล้วเอเนี่ยมันก็อึ้งนะครับ บอกเฮ้ยสุดยอดอะฝึกได้เฉยเลย จากนั้นบีเนี่ยมันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งทอดอะไรวะเนี่ยได้กลิ่นไหม้หมดเลยไอเอหันไปดูโอ้โหไฟไหม้ครับพี่น้องและจากนั้นเอเนี่ยมันก็คิดว่าจะดับไฟยังไงของมันไม่รู้นะครับจนทำให้ไฟมันลามไล่ไปหมดเลยครับโอ้โหไหม้ทั้งคันทั้งรถบ้านไปหมดแล้วพวกเขาก็ได้มานั่งดูรถบ้านไฟไหม้แล้วเอเนี่ยก็บอกไปว่าอย่าไปคิดมากก็แค่บ้านลุงไฟไหม้อะเพื่อนเอากินกินกินลูกเขาก็เอาอาหารของเขาให้แมลงวันกินพอตกดึกพวกเขาก็ไปนอนในรถกันนะครับโดยมีแมลงวันตัวน้อยนอนอยู่ด้านหลังไอบีเนี่ยมันก็ลูบหัวแมลงวันด้วยความรักโอ้นอนนอนนะลูกนี่เขาเลี้ยงกันเป็นหมาป่อมๆเลยและจากนั้นพวกเขาก็ตื่นขึ้นมาครับเอกับบีเนี่ยก็ประชุมกันว่าเออเราย้ายที่กันดีกว่าแล้วพวกเขาก็กำลังจะขึ้นรถนะครับแต่ว่ารถมันดันไม่ติดซะได้เอก็เลยปั่นจักรยานรูปยูนิคอร์นของเขาลากรถให้วิ่งไปครับแม่เรียกว่าน่ารักเชียวจากนั้นก็มีสาวคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับเธอเนี่ยเข้ามาว่าฮะจักรยานน่ารักจังเลยรถเป็นอะไรคะเอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเออรถเสียครับสาวน้อยเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมจะเรียกเธอว่าสมศรีละกันและสมศรีกับแก๊งพรรคพวกเพื่อนๆของเธอก็ได้พากันพ่วงรถของเขาบวกเข้ากับรถของ
หัวเราะมากเลยครับท่านผู้ชม
A กับ B แล้วก็ลากไปนะครับแถมยังชวนไปพักพิงจัดงานปาร์ตี้ให้ทั้งคู่ด้วยเลยได้ว่าใจดีใจบุญสุดๆทำให้ช่วงลุงครับขอยืมบ้านหน่อยแล้วก็เอา
พี่ไม่มีสวนลองกองมีแต่โลยาดองนวลน้องคงน้ำตาน้องเพราะพี่นั้นอาบแต่น้ำคงอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะลอง พี่ไม่มีสวนลองกองมีแต่โลยาดองนวลน้องคงน้ำตาน้องเพราะพี่นั้นอาบแต่น้ำคงอยู่กับพี่นี่มันลำบากนะหรือว่าน้องจะลอง พี่ไม่
ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์เลยครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย